นะคะ เราเป็นกลุ่มเป็นกิจกรรมของโรงเรียนเชียงใหม่คริสเตียนค่ะ มีโอกาสได้มาร่วมกิจกรรมนะคะ เนื่องจากวันนี้เป็นวัน Christmas ค่ะ วัน Christmas คือวันเกิดขององค์พระเยซูคริสต์นะคะ องค์พระเยซูคริสต์มาบังเกิดที่เพื่อให้เราทุกคนที่เป็นมนุษย์ค่ะ บอกว่าด้วยมีเด็กคนหนึ่งเกิดมาเพื่อเรานะคะ เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจึงได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้น จะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ เราจึงมีโอกาสได้มาแล้วก็บอกข่าวดีนำข่าวดีมายังทุกๆ ท่าน เพื่อให้ทุกๆ ท่านตลอดเทศกาล Christmas และก็ปีใหม่ จะได้มีความสุขนะคะ เพื่อสันติสุขจะอยู่กับทุกๆ ท่าน วันนี้เรามีโอกาสได้มาค่ะ จากพวกเราโรงเรียนเชียงใหม่คริสเตียนค่ะ
วัน Christmas คือการฉลองวันประสูติของพระเยซูคริสต์ เป็นวันฉลองที่มีความสำคัญและมีความหมายมากที่สุดวันหนึ่ง เพราะชาวคริสต์ถือว่าพระเยซูมิใช่เป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาที่เกิดมาเหมือนเด็กทั่วไป แต่พระองค์เป็นบุตรของพระเจ้า ทรงเป็นพระเจ้า และเป็นมนุษย์ในพระองค์เอง การบังเกิดของพระเยซูจึงเป็นเหตุการณ์พิเศษที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน ดังนั้นความสำคัญของวัน Christmas จึงเป็นการเฉลิมฉลองความรักที่พระเจ้ามีต่อมนุษย์ Christmas เป็นเวลา Christmas เป็นเวลาแห่งความรัก Christmas เป็นเวลา Christmas เป็นเวลา Christmas เป็นเวลาแห่งความรัก บ่อยครั้งที่เรามัวกลุ้มใจ ทิ้งให้ชีวิตหม่นหมอง เฝ้ามองมีใครบ้างไหมที่คอยปลอบใจ ข่าวดีวันนี้พระเจ้าให้ สายใยใจเราผูกพัน พระเยซูบังเกิดในร่างยาก Christmas เป็นเวลา Christmas เป็นเวลา Christmas เป็นเวลาแห่งความรัก Christmas เป็นเวลา Christmas เป็นเวลา Christmas เป็นเวลาแห่งความรัก บ่อยครั้งที่ เรามัวกลุ้มใจ ทิ้งให้ชีวิตหม่นหมอง เฝ้ามองมีใครบ้างไหมที่คอยเข้าใจ ข่าวดีวันนี้พระเจ้าให้ สายใยใจเราผูกพัน พระเยซูบังเกิดในร่างยา Christmas เป็นเวลา Christmas เป็นเวลา Christmas เป็นเวลาแห่งความรัก Christmas เป็นเวลา Christmas เป็นเวลา Christmas เป็นเวลาแห่งความรัก เพราะฉะนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าจะประทานหมายสำคัญเอง ดูเถิด หญิงสาวคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่ง และเขาจะเรียกนามของท่านว่า อิมมานูเอล เชิญเถิดเจ้าข้าอิมมานูเอล ทรงเป็นผู้ไถ่ชนอิสราเอล ผู้แสนเปล่าเปลี่ยวคร่ำครวญอุรา เชิญรีบเข้ามาพบองค์บุตรเกิด ยินดีปรีดา อิมมานูเอล ทรงเป็นผู้ไถ่ชนอิสราเอล ผู้เป็นความหวังของชาวโลกา ชนทุกพันเผ่ารวมใจกายา ปรองดองเพื่อแผ่และสามัคคี ดังในวิมานสำราญฤดี ยินดีปรีดา อิมมานูเอล ทรงเป็นผู้ไถ่ชนอิสราเอล ดูเถิด เธอจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชาย จงตั้งชื่อบุตรนั้นว่าเยซู ฝ่ายมารีย์ทูลทูตสวรรค์นั้นว่า เหตุการณ์นั้นจะเป็นไปอย่างไรได้ เพราะข้าพเจ้ายังหาได้ร่วมกับชายไม่ ทูตสวรรค์จึงตอบนางว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสด็จลงมาบนเธอ และฤทธิเดชของผู้สูงสุดจะปกเธอ เหตุฉะนั้น บุตรที่จะเกิดมานั้นจะได้เรียกว่าบริสุทธิ์ และเรียกว่าพระบุตรของพระเจ้า
เชิญพากันนบวันทา ทมวิญญาณเข้าเฝ้าพระองค์ สำรวมจิตใจกายให้มั่นคง คอยรับพรขององค์ทรงชัย องค์พระคริสต์เสด็จมาหาเรา องค์พระเจ้าประทานพรชัย ราชาเหนือราชาบังเกิดมา จากมารีย์ฤคาวิไล เป็นพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร มีกายใจดังสามัญชน ผู้จงรักภักดี เชื่อวางใจ พระองค์พิชิตภัยปวงชน บรรดาทูตสวรรค์รอบเวียงไกล ต่างแก่ใจน้อมเฝ้าทรงชัย จากเบื้องบนโอภาสงามวิไล เสด็จลงมาในโลกา พลันความมืดสว่างในทันใด โลกแจ่มใสเพลิดเพลินตา เชรูบิมอยู่เฝ้าเทพบาท เซราฟิมน้อมลงบูชา ต่างบรรเลงสรรเสริญจอมราชา ด้วยปรีดาก้องกังวานไกล ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ทรงสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่
ในแถบนั้นมีคนเลี้ยงแกะอยู่ในทุ่งนา เฝ้าฝูงแกะของเขาในเวลากลางคืน มีทูตองค์หนึ่งของพระเป็นเจ้ามาปรากฏแก่เขา และพระสิริของพระเป็นเจ้าส่องล้อมรอบเขา และเขากลัวนัก ฝ่ายทูตองค์นั้นกล่าวแก่เขาว่า อย่ากลัวเลย เพราะเรานำข่าวดีมายังท่านทั้งหลาย คือความปรีดียิ่ง ซึ่งจะมาถึงคนทั้งปวง เพราะว่าในวันนี้พระผู้ช่วยให้รอดของท่านทั้งหลาย คือพระคริสต์เจ้า มาบังเกิดที่เมืองดาวิด นี่จะเป็นหมายสำคัญแก่ท่านทั้งหลาย คือท่านจะได้พบพระกุมารนั้น พันผ้าอ้อมนอนอยู่ในรางหญ้า ในทันใดนั้น มีชาวสวรรค์หมู่หนึ่งมาอยู่ทูตสวรรค์นั้นร่วมสรรเสริญพระเจ้าว่า พระสิริจงมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุด ส่วนบนแผ่นดินโลก สันติสุขจงมีท่ามกลางมนุษย์ทั้งปวง ซึ่งพระองค์ทรงโปรดปรานนั้น ฟังเพลงแห่งทูตสวรรค์ ว่าทรงธรรมกษัตริย์บังเกิด ความการุณพระคุณล้ำเลิศ ให้โลกนี้มีสุขเมตตา ทุกชาติร่วมกับทูตสวรรค์ จงพร้อมกันยินดีปรีดา ร่วมร้องเพลงและเปล่งวาจา พระคริสต์เกิดที่เบธเลเฮม จงฟังเพลงแห่งทูตสวรรค์ ว่าทรงธรรมกษัตริย์เกิดมา จงฟังเพลงประเสริฐทรงธรรม พระผู้นำชีวิตผ่องใส ทรงเกิดมาเพื่อนำทางให้ปวงประชาประสบความดี องค์พระเจ้าเป็นความชอบธรรม ทรงนำสันติความแท้จริง บังเกิดมาทั่วโลกยินดี มีชีวิตชั่วนิรันดร์ จงฟังเพลงแห่งทูตสวรรค์ ว่าทรงธรรมกษัตริย์เกิดมา เมื่อทูตสวรรค์เหล่านั้นไปจากเขาขึ้นสู่สวรรค์แล้ว พวกเลี้ยงแกะได้พูดกันว่า ให้เราไปยังเมืองเบธเลเฮม ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น ซึ่งพระเป็นเจ้าได้ทรงแจ้งแก่เรา เปี่ยมรักจนเต็มล้น ผู้คนในใ
ด้วยความห่วงใย จึงได้เสด็จมา บรรทมในรางหญ้า ทรงนามว่าเยซู ผู้คนควรรู้ ว่าทรงเป็นผู้ใด นี่คือข่าวสำคัญ ที่สุดในหัวใจ พระผู้ไถ่ได้มาอยู่กับเรา เปลี่ยนความเศร้ามืดมน ด้วยแรงแสงสว่างแห่งความรักพระคุณและเมตตา ที่เคยเงียบเหงา ผู้คนปวดร้าวไม่มีที่พึ่งพิง ตะวันเริ่มทอแสง ประกายแห่งความหวัง ผู้คนสุขสันต์ ผู้นั้นเสด็จมา นี่คือข่าวสำคัญ ที่สุดในหัวใจ พระผู้ไถ่ได้มาอยู่กับเรา เปลี่ยนความเศร้ามืดมน ด้วยแรงแสงสว่างแห่งความรักพระคุณและเมตตา แห่งความรักพระคุณและเมตตา
เขาก็รีบไป แล้วพบนางมารีกับโยเซฟ และพระกุมารนั้นนอนอยู่ในรางหญ้า
พระทรงบังเกิดโลกจงยินดี ชูรี นอบรับพระเจ้า ให้ทุกดวงใจ เตรียมไว้คอยเฝ้า เชิญเราร้องเพลงเปลมปลีเชิญเราร้องเพลงเปลมปลีเชิญเรา ร้องเพลงเปลมปลี Joy to the world.
Let earth sing.
Christmas is a time, Christmas is a time, Christmas is a time to love. Christmas is a time, Christmas is a time, Christmas is a time to love. The old days are to worry, and people get upset. But people cry on Christmas Day. But we should remember in all the push and shove. Christmas is a time to love. Christmas is a time, Christmas is a time, Christmas is a time to love. Christmas is a time, Christmas is a time, Christmas is a time to love. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings to you wherever you are. Good tidings for Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
ค่ะ ในนามของผู้บริหารนะคะ โรงเรียนเชียงใหม่คริสเตียนก็ขอนำความสุขค่ะ ตลอดเทศกาล Christmas และปีใหม่ เราหวังว่าท่านจะได้รับสันติสุขที่มาจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะคะ ให้เรามีความสุข ขอความสุขมีกับท่านทุกๆ ท่านแล้วก็ครอบครัวค่ะ จากพวกเราโรงเรียนเชียงใหม่คริสเตียน ขอบคุณมากๆ ค่ะ
เต็มไปด้วยความรักและความสุขใจ เป็นวันรื่นเริงแก่ท่าน และนำปีแห่งความสุข บนแผ่นดินโลกจงมีความสุขสำราญร้องเพลงทั่วไป ทำให้ชีวิตสมบูรณ์ในวันแห่ง Christmas นี้ ความยินดีเป็นของท่านในวัน Christmas นี้ สันติสุขเป็นของท่านในวัน Christmas นี้ ความสุขสงบเป็นของท่านในวันแห่ง Christmas นี้
ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสำหรับแขกของโรงแรมลานนาดุสิตา ให้มีความสุขในเทศกาล Christmas และตลอดเทศกาลปีใหม่นี้ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรครับ